ตัวใบตองนะคะ ใช้ขนาดความกว้างที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ ความยาวเอาตามขนาดของใบตองที่เรามีได้เลยนะคะ แต่ว่าตามคลิปนี้ปูใช้ความยาวที่ สามสิบสาม เซน ใช้ใบที่ยาวๆนิดนึงนะคะ ปูจะใช้ สองใบค่ะ สองใบเอามาวางทับกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนได้เลย อยากได้แบบเล็กๆก็คือขยับได้เลยตรงนี้ปรับได้เลยนะคะ ปูจะเอาสักประมาณนี้ ส่วนชายตรงนี้ค่ะ ก็เก็บมุมเข้ามา แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยึดได้เลยค่ะ ตัดตัวใบตองที่เกินออก สำหรับตัวกลีบติดขอบนะคะ ติดขอบของกรวยตรงนี้ ปูจะใช้ใบตองค่ะ ขนาดความยาวที่ สิบสาม เซนนะคะ กว้าง ประมาณ สี่จุดห้า เซน สี่ถึงห้า เซนนะคะ ประมาณนี้ เวลาเราพับค่ะ จับใบตองมาแบบนี้ หาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับเฉียงลงมาหนึ่งค่ะ แล้วก็สอง แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวค่ะกันค่ะ หนึ่ง แล้วก็สอง พับลงมาแบบนี้ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วค่ะ ให้เราพับ ซ้ายขวา ให้สองฝั่งตรงนี้เขาเท่ากันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ยึด แบบนี้ค่ะ เมื่อเราทำเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำมาติดใส่กับชิ้นงานของเราแบบนี้ จะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ยึดได้เลยค่ะ ให้เขาอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะตัดตัวใบตองตรงนี้ออก ก็จะได้แบบนี้ ปูจะใช้ตัวใบตองนะคะ อีกหนึ่งแผ่น มาใส่ด้านในนะคะ ให้ม้วนเอาสีเข้มไว้ด้านในนะคะ แล้วก็ม้วนได้เลย แล้วจะเอาตรงนี้เข้ามาใส่ด้านใน ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยึดด้านในไว้นิดนึงนะคะ เคล็ดลับนะคะสำหรับการเปียใบตองนะคะ ตัวแกนตรงนี้ค่ะ ปูจะใช้ความกว้างที่สองเซน ตัวที่เราจะนำมาเย็บนะคะ ความกว้างของเขาจะขนาดเท่ากันนะคะ กับตัวแกนตรงนี้ ตัวแกนตรงนี้ความยาวก็เอาตามยาวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปวัดกับขนาดของปากกรวย เราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มายึดไว้ ปูใช้สองเส้นทับกันแบบนี้นะคะ เราจะฉีกใบตองออกมาก่อนค่ะ ความยาวเราจะยังไม่วัดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูก่อน ความยาวเราจะเอาไม่เยอะค่ะ เราจะเอาแค่เขาสามารถที่จะพับทบลงมา ได้เหลือแค่นิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เราลองทำวัดดูค่ะ ก็จะเอาแค่ประมาณนี้เห็นไหมคะ เราจะเอาแค่ประมาณนี้ เราก็ตัด ตัดออกมาก่อนนะคะ แล้วนี่คือความยาวที่เราจะใช้ค่ะ บางคนทำตัวกว้างตรงนี้นะคะ บางคนทำเล็ก บางคนทำใหญ่ ความยาวเขาจะปรับเปลี่ยนไปนะคะ เขาจะอยู่ไม่เท่าเดิม งานตัวนี้ปูจะใช้ความยาวที่สิบเซนนะคะ ประมาณสิบเซน ความกว้างก็คือสองเซนนะคะ พอเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็เอามาตัดตัวใบตองนะคะ เราฉีกใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ พอเราเตรียมตัวใบตองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันได้เลย ให้วางตัวใบตองให้เสมอกับแบบไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับ พับลงมา เราจะดันตัวนี้ให้เขาอยู่ประมาณกลางๆนะคะ ส่วนขอบพยายามให้ขอบใบตองตรงนี้เขาแนบลงมานะคะ เราจะไม่อ้าออกแบบนี้นะ ตัวปลายใบตองก็เหมือนกันค่ะ เราจะให้เขาเสมอ เสมอลงมาทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะ เขาจะไม่เกินออกมาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทำเกินออกมาแบบนี้ ให้เราวางให้เขาเสมอแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันนะคะ พยายามให้ตัวนี้เขาชิดๆกันให้ได้มากที่สุดค่ะ ส่วนปลายใบตองให้เขาตรงๆลงมานะคะ ตรงนี้แนบ แล้วปลายใบตองให้ตรงลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ยึดไว้ได้เลย วางตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองให้เราวางขอบให้กับเสมอ เสมอกับตัวแรกนะคะ เสมอแบบนี้เราก็พับลงมาได้เลย เวลาเราพับลงมาเขาก็จะมีระยะห่างช่องไฟประมาณนี้ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ให้ชิดลงมา แล้วตัวนี้ก็ให้แนบลงมาตรงๆนะคะ ไม่เกินออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ จับเฉียงพับลงมา ตัวนี้ให้เขาชิดๆกันไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ยึดไว้ได้เลย เราก็จะทำในลักษณะเดิมค่ะ วางตัวที่สามให้เสมอกับตัวที่สอง แล้วก็พับลงมา ตรงนี้ให้เขาชิดๆไว้นะคะ นี่ตัวนี้แบบก็แนบๆมา ใบตองเราจะไม่ได้ตัดยาวนะคะ ตรงนี้เขาจะเล็กกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ เวลาเราประกอบเดี๋ยวเราจะดึงตรงนี้อันแรกเขาออกนะคะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครยังเกินออกมา เราสามารถตัด ตัดเล็มออกอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราจะตัดลงด้านล่างนะคะ เราจะไม่ตัดขึ้นแบบนี้ ถ้าเราตัดขึ้นแบบนี้แบบนี้อาจจะไปโดนตัวงานตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องได้เริ่มทำใหม่นะ ก็ให้เอาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราได้ความยาวตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดในส่วนของด้านล่างตรงนี้ให้เขาเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเหลือเยอะนะคะ ให้ตัดออกให้เหลือแบบนี้ เราจะดึงอันแรกออกนะคะ เพราะว่าเขาเล็ก ดึงออกแบบนี้ ถ้าใบตองอันนี้เยอะเราก็ตัดออก ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วก็จับหัวจับท้ายค่ะ เอามาสอดใส่ตัวชิ้นงานของเราได้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ปูก็จะ ตัดออกนะคะ สีเขาจะไม่เหมือนเพื่อน จะตัดออก ดึงเข้าไปให้แน่นๆนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ตอนนั้นเราก็ เราก็จะยึดนะคะ เอาแม็กยึดแบบนี้ เขาก็จะอยู่ ก็จะได้ แล้วเราก็จะเอาตัวกรวยของเรานะคะ มาประกอบใส่กับตัวรัดข้อตรงนี้ ดูระยะของเขานะคะ ให้ปิดรอยแม็ก แบบนี้ โอได้ ระดับที่เราโอเคแล้วนะคะ เราก็ใช้เป็นตะปูเข็ม เราจะสอดเก็บงานตรงนี้นะคะ ให้เขาไปทะลุกรวยด้านหลัง เหมือนเดิมค่ะ เฉียงๆลงไปแบบนี้ให้เขาไปทะลุด้านล่าง ในด้านล่างนะคะ ดูระดับให้เขาเท่ากัน ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ค่ะ